กันเห็นแนวนี้หัน มันต้องมีหนังกรอบแล้วทุกคนเลย นี่ ไอ้วันนี้ลงไป ดังไพ่แล้ววันนี้
หลังจากเราพักผ่อนแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วย้ายบ่อนทุกคน ย้ายที่พักนะย้ายลงไปพุ่น ไปอยู่บนไกลๆไปแหละไกลต้น มังไห้ไปแหละ แต่ว่าทางพันใหญ่เพิ่น เห็นนี่นะเพิ่นย่างไปก่อนแหละ อาสิเอา เครื่องของเฮา แต่ว่า นี่แหละหมอแหงแต่กระโปงทุกคนไปอยู่ไกลๆแหละ ไปวันนี้ คาดว่า ถ้ามันมานมาแรงนะทุกคน อย่าว่าทุกคน ว่ามันมันให้ใหญ่มันเขาดี ไปไป อยู่ที่ชั้นผู้เนื้อนี่แหละทุกคนเลย เขาจะขึ้นไปประมาณพักหนึ่งสองพักกันแหละ อาจจะบ่สูงปานใด กลางเว้นก็เบิ่งธรรมชาติซะก่อนทุกคนเลย นะ ตั้งบืนขึ้นเนินภู พันใหญ่ไป คอแห้ง ยังสูงเนาะ ต้นอยู่นี้ทุกคนนี่นะ จุดนี้นะ เดี๋ยวเรามาหอดเลยยาวประมาณลักหนึ่งนะ กิโลหนึ่ง โอ้ยทุกคนเลย อิหยังมากัด กระจายที่ โอ้นั่งไปเมื่อทีเลย โอ้เขือตัวนี้ทุกคน นี่นะ น่าจะเป็นกระหอกมันเขามากินเนี่ยนั้น มันให้หรือมันกัด กินปวกนะ โอ้ ตอนนี้เรานั่งดักอยู่ทุกคน ส่วนอาอยู่ลุ่มเราอยู่ตรง ลมแห้ง ลมแห้งอีหลีทุกคนเลย มันสินั่งเบิ่งก่อน ค่ำๆจั่งสิลง นกหนูปูปีมันก็บ่เข้าแล้วนั่น มันสินั่งดักกระรอกดักไก่เข้ามากิน ลมเลยมันก็บ่มาแล้วทุกคน เข้ามาทุกคน ส่วนเราลีอยู่ถ้ำนี่นะ นี่ ทางผ่านทองศูนย์เพิ่น ไก่ขัวเข้ามาเพิ่นว่าบ่เห็น <laughs> ก็สองตัวไก่ เพิ่นใหญ่เลย อ๋อ เสียงดังสิดังประมาณ ก็ซ้ำว่าเดือนมันออกทุกคน นั่งแต่เที่ยงมาแล้วนั่งอยู่นี่ นั่งเบิ่งแมลงอีก ตอนนี้ เดี๋ยวนี้แฮมแฮมสามค่ำ กะว่าเดือนออกก็ประมาณเจ็ดแปดโมงอะไร บ่เก้าโมงประมาณนั้นแหละทุกคน แต่ว่ามันเข้าก็บ่เห็นทุกคนมันรกนะทางล่างข้างล่าง รกแรงนะ ถ้าเราถางมันก็บ่เข้าทุกคนมันรู้คือกันเดะ มาสามสี่ทาง ทางลุ่มมันก็มาทางพีก็มันก็มาทางเทิงก็มา ทางพู้นก็มามาเบิดสามเบิดสี่ มื้อแลงนี่เราสิจั่งจั่งใดบ่รู้ทุกคนถ้าพันลอยมากับพัน จานจอยเพิ่นมาขึ้นมาน่าสิกุ้ม สำหรับต้นนี้นะทุกคน ถ้าว่าสองคนนี่บ่กุ้มแท้ๆเดะ เพราะว่ามันก็ต้นไม้ใหญ่ทุกคนต้น ใหญ่แล้วก็มันปกคลุม กว้างแล้วก็ไปเป็นเป็นอันนั้นมันเป็นป่ารก เราสิบ่เห็น เราสิย่างไปก็ไปบ่ได้ เพราะใบตองมันโขก หั้นนะ เดี๋ยวท่าเบิ่ง ทาง พันจอยกับพันลอย มาแล้วทุกคนตัวหนึ่งตัวหนึ่งแต้มหนึ่ง เดี๋ยวร้อยก็หอกหอกทุกคน ยิงไปก่อน ว่ารอบแรกมันเข้ามาทุกคน มันเข้ารอบเช้ากับรอบแรกนะ เดี๋ยวทุกคน ตัวเด็กยังคืนนะ ไปเรียกกำลังเสริมบ่
เรียก
โอ้ มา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  ตอนแรกมันลมแห้งกะลี มาเขาใช้ละพันลอยดิ พันลอยดิ
อร่อยคุณยี่ลืม
โอ้
ใช่ครับ
มามามา เราสินั่งจุดนี้เลยทุกคน นั่งจุดนี้นะ เรานั่งอยู่หอมหอมหน่อยทุกคน ว่าต้นไม้อยู่เทิงนี้ ส่วนลุงใหญ่อยู่หัน หลานเราอยู่เทิงกับอันนั้น ทีมงานนะทุกคน มาอีกผู้หนึ่งมาเพิ่มอีกผู้หนึ่ง เหม็นมันจะมาทางนี้ทุกคนเนี่ย แล้วมาทางเทิงแล้วก็มาทางลุงไปแหละ เขาสินั่งจุดนี้แหละ ทีมงานจังยิงยังทุกคน ยังจอย เออ ยัง ยังเลย ว่า เห็นทุกคนเห็น ทาง ร้านยิ่งอยู่เทิงพุ่นแหละ มันถึกเจ็บอยู่เทิงพุ่น มันเหาะอยู่ โอ้มึงให้อยู่ที่ด้วยใส่ บ่ เห็นที่ห้างบ่ เห็นทุกคนใหญ่บ่จ่อย โอ้ มันปึดบ่ โอ้อยู่เทิงพุ่น จีบปากมันก็เลี้ยวเบิ่งนู่นแหละ อยู่เทิงพุ่นทุกคนเด้ออีเห็น ฮะ เออ ถือง่าบ่ โอ้ โอ้มันสิเห็นอยู่บ่นี่สมมุติกัน
นี่ อาปากงาบงาบอยู่
บ่เห็นดอก
ใช่เลย
สองโตได้เห็นฮะ
เอาดิดำๆเหมือนทุกคน
ตัวหนึ่งเห็นอยู่นี่ตัวที่สองพุทธเห็นอยู่ป้ายฮะ
โอ้ โอ้สองตัว
เออเห็น เขาลายตาเขามันแตกกันอีหยังเงาอีหยังเขาเขาเบิ่งไป
อืม
ยืนเขาเงี่ยงขึ้นใหม่
ถือเลยทุกคนเด้อร้าน
โม่มัน
อยู่ในงาเอาหางดำ
<coughs> ตัวผู้กับตัวแม่
โอ้ว่าเลยแหละอยู่ใช่จ่าจะยิงอยู่นี่บ่
ขนาดนั้น
ผู้คนยังอยู่ป่าอยู่ผู้ผู้
จะยิงอยู่ป้ายพุ่น
เออ
โอ้ยังถือเฉยเนาะ
อยู่เทิงผู้แต่มันลงมานี่มันถือเก็บมะลิอยู่นี่
อืม
ไปพอยัดบ่แห้ง เอาแม่บางครับ แม่ปืนลมฮะ
ปืนลมไม่ใช่ปืนลมผิว
เบิดเลย โอ้ย
ให้น้องชายทุกคน เพิ่นขึ้นไปแล้ว แย่
ลูกชาย
เทิงบ่เลย
กำลังขึ้นเอา
โอ้ยจับดีเด้อ
ไม้ไปทุบทางมือ
จอยเอ้ย ออกมาพี่
โอ้มันน่าถึงอยู่บ่เนาะอ๋อคุณได้
น่าจะเทิงอยู่ดอก
ปา
มันข้างนะในกำงาน
ทางงามๆมันตกโอ้พอดีกระเทินเนาะ
ฮะ
กระเทิงนี่
ถึงเอาลงแล้วมัดใส่
มัดมาเป็นเด้ บ่ลงมันกะอัน
ถึงอยู่ไหม
โอ้
เป็นอย่างยาก จองลงเต็มจ้า
ไม้มันบ่เทิง ต่อใหม่อีกทุกเด้อ ย้ายไปข้างนั้น
โอ้มัน เจ้าผู้เจ้าว่ามาฟังนี่
เอาบ่ได้
ไปเลยไปเลย
เลย
เออ
ผมลง
แนวมัน
ฮะทางกบก่อน
โอ้ย
พูดขึ้นเลยไม่หัน
เออ
เห็นคือบ่ตีงมีแต่งาไม้ในตีงก็ถึก
โอ้ พอมาทางขึ้นอีก ให้มันถืองาตัวอันนั้นเออเออ
อันนี้
เออแล้วมันตกแล้ว เออ
โอ
ถ้ามาอยู่ขักอยู่เนี่ยเดี๋ยวบ้า
้
ถ้าพอมันตกดอก
เออ
เออเออ
เออ
เออ
เออย้อนลงแล้ว
เออย่อลง
เออ
พอทางคดีกันหน่อยมันถึงงาตัวมันเป็นงาไปเออเออเออ พอแต่มันรุดจากมางาแต่มันตุกด้วย
โอ้
ทางไปทางมา
เมื่อยบ่
ลอยบ่
<laughs>
โอ้
โอ้ยไปข้างหยังเนี่ยหั่นเนาะ
มันออดไปเนาะ
เออ
เนาะ
คือมันซีรีอยู่ หือ
มามามาลงมาโอ้ยเพื่อสิได้ทุกคนเอ้ย
ได้ละ
ลำบากยากเย็น มาจานจอยท่านได้จับมือ
โอ้คักคักคัก้
โอ ขากะลี <laughs>
ของแท้เลยวันนี้
เออมันจัดให้ทุกคนเอ้ย มันเข้ามาสองตัวบ่ได้
ลงดาวอ่ะ
ไปไปเบิ่งก่อนมันใหญ่ส่ำใด
มาแล้วคนมาแล้วโอ้
นะ
โอ้
จัดจอจัด
ลงมา
เออ
เออ
อ้า
บ่แห้งเนาะ
จับยกเบิ่งครับ
โซ่หางเบิ่งเออก็บ่ใหญ่ปานใดทุกคนพอดีเป็นสาวนะ
ดีมันเก่า
นี่
โอ้จะมันอันสี
กันเย็นเนี่ยนี่หัน มันต้องมีหนังกรอบอะไรทุกคนเลย นี่ ไอ้วันนี้ลงไป ดังไพ่แล้ววันนี้กินข้าวท่านได้กินข้าวแรกนี่นี่พอดีเก้าโมงสิบโมงเลยสั่นตดๆมื้อนี้กินข้าวขาบเดียว ไปลงไปวันนี้
เมื่อกันถ่าย
เลย
ปล่อยเจลแล้วบัดนี้ทุกคนเลย ยังไงไม่ใช่ลงคลิปโอ้นี้ นี่ใช้กานะตอด
อ่าดูขนาดนี้ดู เขาห่อไว้กันนะตอดบด
อืม พอแล้ว ยังเป็นเกลือหรือเป็นนัว เกลือ
นี่ไปหาขาตรงนี้เลย
เผาข้าวหอก เจียวเจียว
ต้นขยับเลย ในดอยอุตสาหเนี่ย
เตรียมหนังกรอบทุกคนเลย
โอ้ เบิ่ง
เป็นจะได้
อืม
แซ่บบ่แซ่บ <laughs> ข้าวอาจารย์จอย
แซ่บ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 ครับครับ
<laughs>
มันเดินเถื่อให้สิได้นี่
เบิ่ง โอ้คำตะตีทุกคน
นี่ มาทุกคน อืม
โอ้มันขนาด กว่าหมูอีก
เอาแบบนุ่มๆมัน
คักเนาะ
กรอบ
มาว่าไม่สิไม่หวดแล้วบัดนี้มัน
โอ้เสียดายตัวหน่อยดิ ตาหวานมันจอย
โอ้ ตะบานเขาเด้อเบิ่ง
อืม ทำไมทำ
เอาเดี๋ยวนี้
ทุกคน
<laughs> เออเอา โอ้ ไม่จะได้รสชาติ
คักคักหวาน
หวานเจี๊ยบเนาะ
ยอดเนาะ
อืม
ถือกลับบ่นี่โอ
มันถือกะ
้
มันบ่อยู่เด้อ
มินถือกลับพันร้อยดูเด้อเพิ่นว่า
อะไรใดเขาบ่ได้ตัวจะมาถือใส่บ่อยู่ที่
อย่ามาตัวกันนะเฮ้ย โอ้
เออเขาว่าเขาก็บ่เคยเห็นพระแต่เกิดมาก็ได้
ซีเมนลูกมันนะนี่คนยังน้อย
มันไปเหยียบกับ
บ่
ๆ
มุนมัทิแท้ล่ะ
บ่แม่นลูกเด้
อืม อยู่ใช่ละกบ
นี่นะนี่จะใครโตอยู่ในโบกมื้อเช้าไปช้าโลดมัน
โอ้
บ่ได้บ่ย่างฮะ
อยู่ในหั่น ฮะ
เจ้านะยั่วกันซะคืออยู่ทำลาก็เว้นได้พอโต
ในห้องล่างตัวนี้ขึ้นสโก้นี่ บ่ก็คืนบ่ได้ก็คืนก็เว้นได้มันลงหั่น
โอ้
นี่เด้ไปสิตัวอีหยัง เบิ่งคนลายจับมันตัวบักใหญ่มันบ่ได้
โอ้
บ่เห็นบ่เหล่านะหั่นเอามาแล้วบ่
หนึ่ง
นุ่มนะจ๊ะทะเลาะละ
สอง
แม่มาแก่นี่
พี่กระปุกเนี่ยตักน้ำเนี่ย
สาม
เออเออเออ
เอามาพี่เลย
สี่
ได้ได้ได้
อ๋อ
แต่สี่โต นูวายสองบ่
เพิ่นจะไป
หนูไอ้สองโต
บ่โบกบตาช่องช่องหวาน
นูวายทุกคนเลย
ตาสองช่องอหลีจอยยังบ่เชื่อบ่นี่
ได้สี่โต
บาง
โอ้ยไพ่สิเชื่อได้เครื่อง
จังได๋ ทีมอันนั้นทีมปืนไว้อยู่พี่แล่นน้ำอันนั้นแล่นน้ำหมู
กรอบ นะ อืม
แล้วอันนั้นอันนั้นทีมปืนไว้แล้วก็มินอันนั้นเห็นแล่นตัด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 มาแล้วก็แล่นปุ๊บเห็นแล่นเอาปืนบัดนี้กลับ
โอ
นาน
มาที่พุ่นมันล้งไปเห็นแต่ห้อยตีเปียกมันน้
กลับมาบ่เห็นบ่นี่
โอ
ำฮะ
้
กลับมาบ่เห็น
กลับเอาปืน
กลับมาบ่เห็นบ่นี่
กลับมาบ่เห็นบัดโอ้ยแต่มันมันขักแล่นปุ๊บปั่นมันมันมาไกลโอ้เตะว่ะแต่มันมา
จะเล่าหัวเห็นบ่มึงยามบ่
เออนี่นี่ในห้องนี่นี่ในห้องตัว
เออ
เห็นบ่
ทางขึ้นในโบกหั่น
อืม อืม
เห็นบ่
เห็นเขาเบิ่งมันแล่นตัดตัดมาบัดนี้
อืม
พอก็แล่นดับไปแล่นไปตามห้องเลยบัดนี้เอาปืนมาแต่พุ่นบ่เห็นบัดนี้
อืม
แล้วอ๋อ
มาเบิ่งเห็นแต่ห้อยตีมันลงน้ำเปียกๆก็ทีโอ้โหก็ว่าได้ก็ไป
อาจจะว่าเห็นแล้วเห็นบ่
อืม
อาจจะว่าบ่ประมาทแต่โฆษณา
เฮ็ดซะนะ
อืม
บ่เขาก็บ่เคยชั่วคักอันนี้ชั่วคักตัวนี้โอ้
แล้ว
ถือไปมันยากมันอยู่บ่ยากบัดนี้
มัดสิบ่มานเนาะ
อืม
ว่ามันสิบ่มาโอ้เขาว่าแนวนี้เด้อ
แล้วมัน
ให้ไปกินมี โอ้ย ไปก็ไอ้เป่าหันมีคนซื้อมีไป ว่ามันมาแต่พุ่นหัวก็คือ
ซอยอบก่อนทุกคนเอ้ย
มาก่อนหมู่ก็ตึก เนี่ยมั้ง
เฮ็ดเมนูกินแซ่บๆมัน โดนๆได้กินเถอะนึง
ลอง
เออ
แต่แต่ได้กินเห็นตาบอดนะ เห็นเพลงตาบอด
ครับ เอามา ไปตำใช้มันตามคือบอด ถึงน้ำปลากระสา
และไม่ถูกไป ตาบอดแต่ว่า
ถึงน้ำปลากระสา
อืม
ลืมหุ่นนี้
พอแล้วใส่ติดขาวรถเนี่ย
ให้ติดเขาตุ้มไปก่อนนะ
เยี่ย ฮะ
ให้เผาใส่
ใส่รู้เอาไว้ยังเออมันเย็น
เออให้มันเย็นแล้ว
มันเย็นแล้วมันจะกินเสีย
มันหอน
เอาจานถ้วยถ้วยพอหมอ
มากิน
เจ็บเอววะเอาแล้ว
ม่วนว่ากบซ่อง
โอ้กบลายลีมืออื่นไปเอานี่มีสิทธิ์
กะกะว่าเอาง่ายบ่
เสือไอ้โตเบิดเท่านั้นเลย
ฮะ
กะว่าเอาง่าย
ซาเอาเลยเอาโบกอันซาเอาถึงได้ประกังพร้อม
ขนาดข่าวหัน ขนาดข่าวเงี้ยงฮะ
ได้ถึงประกังพร้อม
อยู่ อยู่ลุ่มบ่
เอาห้องเขาสิขึ้นจะโกมาพักเลยมันเขาปาดมาแดงเห็นป่ะ เอาเลาะขึ้นไปถึงมีแกงหันนี่ เจ้าบ่เห็นป่ะ โบกโบกใหญ่ๆตัวนั้นมาเต้นไปนับได้นี่
ได้บ่
ได้แล้วกดปีนที่ตัวนึงกดที่เขา
อบเครื่องในกับนั่น สันหลังมัน กับ สวง
ได้อยู่
ขาง
จะได้มันเป็นอะไรล่ะ
ค่ายหน้าค่ายหนวดอีกแล้ว
อะไรร้านเขายิงอีกกนั่นแหละอีกเกาะกัน มาแต่พุ่น คนเมืองเพียงผู้หนึ่ง เมืองเพียงสองแล้วเว้ยมา
รีพันลอยเลยบอกว่าที่ปืนก็ยิงบ่ได้
สร้างมี
บ่ซับพายมาแต่ปืนแม่นน้อย
มันยิงได้หัน
เนี่ยมั้ย
บ่ได้นกพ่อโต
ไม่ใช่
ได้นกตัวใดนกกระโดดตัวเดียวแล้วก็ให้ไกลๆกันก็ให้ใหญ่ตัว
บานปลาคีจะบ่
อืมเขาเห็ดหาง
เป็นไก่
เว้ยปืนแก๊ปพนะเขาว่าแล้ว ได้บักไห่บักไห่ใหญ่ครับ
เฮ้ยใช้น้ำมัน
มาปีนไหม
เฮ้ยว่าจะมันใหม่นี่
ไว้ สบาย
บ้านหูเปี้ยนนะ
โอ้ย
เครื่องในกับสวงมัน สันหลัง
แม่บัดหรอ
แสะอันนี้แหละ แสะหนูไว้กับกระหอกนี่แหละ
โอ้
ขี่มันเอาไว้กระหอกนี่ ตัวนี้ก็เอาไว้นี่ล้างซื่อๆนั่นนี่
ฮะ
ตัวนี้เอาไว้ขี่มัน
บางบ่
โอ้ยก็ขี่กระหอก ขี่หนูไว้ถิ่มเอาแต่ตับมันไว้
บางอยู่ไปทิมนี่ไว้ขี่มัน
โอ้
ต้มมันก็ขมอำลำนี่
เรียนคนเจ้า เนาะ เบิ่งตัวนี้
โอ้ย เดี๋ยวแจ้วแล้วตะบานมัน
ตะบานยัง
นี่ตะบานของ
เออตะบานกระหอกได้อีเนาะนี่ อ๋อ
ไปกับตะบานนูน
บ่หล่อได้ตาบานนูนี่ บ่หล่อตาบานนู
ตะบานนูวะบ่รอดบ่
คอยบ่กินตาบานนู มันก็พอพอไหวอยู่
บ่ได้เอากลับไปหาเชื่องติ
โอ้ร้อยงานตัวนี้
ร้อยบ่อืม
ง่ายดีไปพอนั้นเห็นแลนตัดตัดมาแลนปุ๊บมันอีกแลนปั๊บปืนมันแลนปุ๊บมันซ้ำแลนปุ๊บเลยเนาะ
อืม อ่ะ
มาแต่ผุนมันลงหน้าบ่ได้ยินที่มัน
โอ้
มาเบิ่งโอ้โหมันเหยียบนี่ห้อยแนวนี้แนวนี้มันไปจับมันไปจังได๋ปั่นเอ้ยเพราะว่าแนวเพิ่นน่าอย่างนี้โอ้เพราะว่าปืนนั้นใส่กลับบ่ได้กลับมันสะสี่สิบกว่าหลังมันหนักที่เว้ย
อืม อืม ถือบ่ได้เนาะ
ถือเลยบ่ได้ทั้งโทรศัพท์เนี่ยทั้งอันนี้เนี่ย
สำเร็จมาใช้คักบ่มัน
เออมันก็สิพยายามได้อยู่มื้อเช้าใครว่าปลาไว้อยู่ในถุงอยู่
บ่ได้หนีบมือตัวเองติจักบาท
เออมันก็มีดแล้วบ่ได้แป๊กแป๊ก
บ่ได้เมื่อบ่มื้อ
แต่ว่าฟังเบิ่งสถานการณ์
ปานกระปูมีงานเด้
งานเพิ่นบ่
อืมงานเพิ่นเด้มื้ออื่นเอามาใครหามบ่ตะผูบ่
นี่ตะปู
หึใช้ตะปูเอามาติไข่มันน่ะ
บางบ่ล้างมันก็ได้แล้วเว้ย
จะไปล้างหยังบาด
เนาะมันสิเสียวิตามินนี่
นี่โอบเห็นทุกคนเลยโอ้
เนาะ คักคักคัก
อ่อนยังอ่อนๆควรจะตรวจเล้ย
โอ ใส่มัน
มามาหน้าตาว่านี่แหละกินอยู่ป่าอยู่ดง
อืม
นี่
เออ
ทีมงานครบ
มามามา
ทุกนั่นทำสี่คน
เอาได้พันร้อยเอาไหม
ห้าคน
เออ
แกะข้าวที่เว้ย
โอ้ได้พันหลอยมาเลย
จังหน่อย
คนมันอีเห็นคนอืมเอาหาให้เพื่อที่เดี๋ยวไปผมละ
โอ้ยตลอดนี่ลาพุด
หรือเราจะ
ไม่รู้บอก
เอาจ้ะ
เห็นทำได้พ้นเลยว่ามันเป็นฮาริสถาม
โอ้
พ้นจะได้จุดขาขากบ
แก่ข้าวแก่หนาวแก่ง่วงนอน
เอามา
อืม
อุตส่าห์มาให้
สารพัดอยู่นี่ <laughs> มีแต่แก่เว้ย
แต่ แต่ลายแกเนาะ
หลายแก่แก่ง่วงนอนแน่จะหน่อยเดึกแล้วเด้สิบโมงแล้วมันนี้กินข้าวซองขาบมันตายกับทางเรื่องเลยมันนี้
อืม
<laughs> อยู่ด้นๆเนี่ยเจ็ด
บ่ยังมันกัดจอยเขาในพายอันเดียว
พันลอยมันพันลอยมันหนึ่งข่าวพอกินอดอด
น้ำมันลายขนาดเลยโอ้ยมีแต่น้ำมันนะส่วนน้ำมัน
ขนาดมาตัวหน่อยเนี่ยเนาะ
ได้ลงมาเลยบ่
เออเอาลงมาแล้วโอ้ยพอแห้ง
โอ้ คือว่าสิขึ้นไปนำว่าสิขึ้นไปนำผู้เจ้า
มัน มันล่มแห้งลายอยู่บ่ได้ถึงแบตก็เบิดอะนะว่าเดี๋ยวเขาสิลงมาหั่น
เอาแล้วสัมพายุเนาะ
ทำพายุโอ้ลมแห้งลาย
ผมว่า
โอ้
โอ้จะได้ก็มาปากัน
จะได้มาลอยว่าจะขึ้นไปนำนี่จะได้
โอ้ยมาแล้วนำบ่ทันแล้ว
โอ้ มาเนาะ จนขี่รถกายปืดไปพุ่น
เออ คอยห้องใครไม่ไหวผมจะตาย
อืม <laughs> บ่ได้เลี้ยวเบิ่งผู้เจ้า คิดว่าเล็งไปพุ่น
ก่อน
เอา
ได้
ยัง
ฝากบอก
ฝากให้สละ
โอ้ได้ของกินไปฝากไอ้เนาะ
โอ้ โอ้
ขนาด เออ
ขนาดเด้อ
มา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  คักเลยนี่
โอ
อันนี้ได้กันแปดค้นเลยนี่ โอ
กักกักกั้กกักกัก
ย มัน มันแมนอยู่บ่ล่ะ